คือที่จังหวัดยะลาเราพบผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในจำนวนมาก เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งที่จะควบคุมโรคได้ก็คือเขาก็ดำเนินการ การค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนนะครับ แล้วก็เก็บตัวอย่าง ต่างๆนะครับ ทางเดินหายใจคอจมูกมาตรวจที่ห้องปฏิบัติการที่แลบจังหวัดยะลานะครับ ทางแลบจังหวัดยะลาก็ตรวจ ตัวอย่างที่ส่งมาจากการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก แล้วก็สังเกตว่าการตรวจเนี่ยอย่างที่ได้นำเรียนนะครับ เวลาตรวจ โดยวิธีที่เรียกว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ จะมีตัวควบคุมหรือตัวเปรียบเทียบนะถ้าตามศัพท์จะเรียกว่า control ซึ่งประกอบด้วย positive control กับ negative control positive control ก็คือตัวเปรียบเทียบที่เราจะใส่เชื้อโควิดเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาทดสอบ แต่ละครั้งตัวนี้ต้องเป็นบวกเสมอ ถ้าเมื่อไหร่ positive control หรือตัวเปรียบเทียบที่เป็นบวก กลายเป็นลบก็แปลว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น จะต้องหยุดตรวจนะครับ เช่นเดียวกันครับ พอมี positive control อีกด้านหนึ่งก็ต้องมีที่เรียกว่า negative control หรือตัวควบคุมตัวเปรียบเทียบที่เป็นลบ ซึ่งปกติเราจะใช้น้ำเปล่านะแน่นอนครับน้ำเปล่าจะต้องไม่มีเชื้อโรคอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว control หรือตัวเปรียบเทียบเป็นลบ หรือ negative control เนี่ยกลับกลายเป็นบวก ก็แปลว่าการตรวจครั้งนั้นๆเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนไม่น่าเชื่อถือ ทางห้องปฏิบัติการเขาก็จะรายงานไปยังแพทย์ผู้สั่งตรวจนะหรือผู้บังคับบัญชาให้ทราบแล้วก็จะหยุดตรวจเพื่อหาสาเหตุต่อไปนะครับ ในครั้งนี้ที่ห้องปฏิบัติการจังหวัดยะลาก็ตรวจพบว่า negative control เนี่ยกลายเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นตามมาตรฐานการดำเนินงานเนี่ยเขาก็จะหยุดตรวจ แล้วก็รายงานไปยังแพทย์ผู้สั่งตรวจ แล้วก็ทางผู้บังคับบัญชาให้ทราบแล้วก็หาสาเหตุนะครับ รวมถึงการนำตัวอย่างนั้นๆ มาตรวจทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สงขลานะครับ จำนวนทั้งหมด สี่สิบ รายที่เป็นบวกนะครับ ก็พบว่า สี่สิบ รายนั้นการตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สงขลาเนี่ยเป็นลบนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความแน่ชัดนะครับ ก็ได้มีการส่งตัวอย่างนั้นมาตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการตรวจไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ จนถึงเช้านะครับ ก็พบว่าผลการตรวจทั้ง สี่สิบ คนเนี่ยได้ผลเป็นลบ เช่นเดียวกับที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สงขลานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสรุปว่าผลการตรวจของบริการที่ทางแลบจังหวัดยะลา นะครับ พบว่า negative control กลายเป็นบวก แล้วก็ มี ความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น นะครับ ผลสุดท้ายทางห้องบริการเนี่ยก็เกิดผลลบขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ทางห้องปฏิบัติการก็จะรายงานผล ไปยังผู้ที่ส่งตัวอย่างตรวจนะครับ ก็คือคุณหมอทีมระบาดวิทยาท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลาให้ได้รับทราบผลนะครับ